สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกและท่านผู้ชมทุกท่านครับ คลิปตอนนี้จะพามาดัดแปลงนะครับ ประตูรีโมทนะครับ ให้สั่งงานผ่านแอปพลิเคชันโดยใช้โทรศัพท์มือถือ control ผ่านบอร์ดนี้นะครับ ก็จะเป็นบอร์ดโมดูล Wi-Fi Smart Switch นะครับ ที่สามารถสั่งงานได้ด้วยโทรศัพท์มือถือผ่านแอป eWeLink นะครับนี่ครับ ปกติเราก็จะใช้ตัวรีโมทคอนโทรลตัวนี้นะครับ ทีนี้ผมก็โปรเจกต์วันนี้จะมาทดลองนะครับ โดยจะใช้บอร์ดนี้ control ในการปิดเปิดประตู ก็จะใช้บอร์ดนี้ไป control ตัวตู้ control ที่อยู่ตรงโน้นนะครับ การดัดแปลงต่อใช้งานจะเป็นยังไงเดี๋ยวตามมาดูเลยครับว่าจะสำเร็จหรือเปล่านะครับ มาดูขั้นตอนการดัดแปลงให้ตู้ control ที่สามารถสั่งงานผ่านโทรศัพท์มือถือได้นะครับ ผมก็ไปเอาตู้ control มานะครับ ของประตูอัตโนมัตินะครับ นี่นะครับข้างใน ด้านในจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ผมก็จะเอาบอร์ด control ผ่านโทรศัพท์มือถือมาทำการสั่งงานสวิตช์ตรงนี้นะครับ แทนสวิตช์ปุ่มกดตรงนี้นะครับ จะลองแค่สามปุ่มพอนะครับ กดประตูขึ้นหยุดแล้วก็กดประตูลงนะครับ ก็จะเชื่อมต่อสามจุดนี้ของปุ่มกดตัวนี้เข้ากับบอร์ดนี้นะครับผมนี่ก็จะเป็นบอร์ด control ผ่านโทรศัพท์มือถือครับ การ Connect Wi-Fi ก็ดูได้จากคลิปด้านบนนะครับ ขวามือผมจะทำไว้อีกคลิปหนึ่งนะครับ สามารถกดเข้าไปดูได้การ setup นะครับ คลิปตอนนี้จะมาทำการดัดแปลงตู้ control นี้ให้สามารถใช้คู่กับตัวบอร์ด control ผ่านโทรศัพท์มือถือนะครับ ของแอป eWeLink ครับ ขั้นตอนแรกก็จะมาหาไฟเลี้ยงในนี้นะครับ ก็จะมีจุดไฟเลี้ยงอยู่ตรงนี้นะครับขั้วที่สามนะสิบสองโวลต์นะครับ กับ ground ผมก็จะนำมาเลี้ยงบอร์ดนี้นะครับ แล้วก็จะเชื่อมหน้า contact ตรงนี้นะครับ เอ็น โอ นะครับ จะมี เอ็น โอ เอ็น ซี นะครับ เอ็น โอ ตรงนี้นะครับ แต่ละพอร์ตนะครับ สามพอร์ต ก็จะเอามาเชื่อมต่อเข้ากับตัว สวิตช์บอร์ดตรงนี้นะครับ เพื่อ control ปิดเปิดขึ้นลงครับ มาดูการเชื่อมต่อสายนะครับ ก็จะเชื่อมต่อตรงจุดสวิตช์นี้นะครับ สามจุดครับผม เนี่ย เราจะใช้แค่ control แค่สามปุ่มนี้นะครับ ก็เชื่อมจากตรงนี้นะครับ มาเข้าที่แผง control ที่เป็น เอา control ผ่านโทรศัพท์มือถือนะครับ แล้วก็จะ เชื่อมต่อหน้าสัมผัสสวิตช์มาที่ เอ็น โอ นะครับ Common กับ เอ็น โอ สามจุดนะครับ ส่วนไฟเลี้ยงนะครับ ไฟเลี้ยงตัวนี้จะมาจากบอร์ดนี้นะครับ ก็จะจำมาจากตรงนี้นะครับ สิบสอง กับ ground นะครับ มาเข้าตรงจุดนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ จะไปกอบประกอบ แล้วก็จะนำไปทดสอบดูนะครับ ว่าจะสามารถกดสั่งงานผ่านโทรศัพท์มือถือได้หรือเปล่านะครับ อันนี้ก็มาดูการทดสอบนะครับ อันนี้ เข้ามาในแอปพลิเคชันของ eWeLink เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้นะครับ เดี๋ยวย้อนไปครับ ก็จะเป็นแอปของ eWeLink ครับ แล้วก็เข้าไปที่ Door Shop นะครับ เราจะ control เปิดปิดประตูเลื่อนขึ้นเลื่อนลงครับ อันหนึ่ง จะเป็นการ เลื่อนขึ้นนะครับ นี่ครับ ก็สวิตช์ก็จะติดแล้วก็จะดับนะ จะเห็นว่าไฟติดตรงนี้นะครับ อันนี้หยุดนะครับ อันนี้ลงนะครับ นี่นะครับ ไฟจะติดแล้วก็ดับนะครับ อันหนึ่งจะเป็นกดขึ้นนะครับ นี่ปุ๊บ ผมสั่งให้มันกดติดปล่อยดับนะครับ นี่ก็สามารถ control ได้นะครับ อันนี้ทดลองก่อนเอาไปใช้งานจริงครับ นี่ครับ กดได้ทุกปุ่มนะครับ สามปุ่ม นี่ครับ แล้วก็จะลองไปทดสอบกับประตูร้านนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการติดตั้งตู้ control เข้าไปกับตัวประตูหน้าหน้าร้านครับ ทีนี้เราก็จะมาใช้โทรศัพท์มือถือนะครับ ก็สามารถสั่งงานได้ทั่วโลกเลยนะครับ ก็เข้าไปที่แอป eWeLink ตรงนี้นะครับ อันนี้ผมจะตั้งชื่อไว้เป็น Door Shop นะครับ ผมก็จะกดเข้าไป control ปิดเปิดนะครับ อันนี้ปุ่มที่หนึ่งผมจะให้กด ประตูขึ้นนะครับ อันนี้ประตูลง อันนี้หยุดนะครับ อันนี้จะทดลอง กดประตูลงครับ ก็กดปุ่มนี้นะครับ ถ้ากดหยุดก็กดปุ่มนี้นะครับ ถ้ากดประตูขึ้นก็ปุ่มนี้ครับ นะครับ ก็สามารถ control ผ่านแอปพลิเคชันนี้ได้นะครับ กดประตูลงครับ หยุดนะครับ แล้วก็กดประตูขึ้นครับ สามารถ กด control เปิดปิดประตูได้ สามารถ control ประตูผ่านโทรศัพท์มือถือ สามารถควบคุมได้ ทั่วโลกเลยนะครับ ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์แนวทางนี้สำหรับสมาชิกท่านใดนะครับ ที่จะทำการดัดแปลงประตู รั้วบ้านหรือประตูหน้าบ้านนะครับ ให้สามารถใช้งานผ่านแอปพลิเคชันได้ครับ ก็ฝากให้กำลังใจได้ง่ายด้วยการกดติดตามช่องให้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดตรงรูปกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ จะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากช่องของเราต่อไปครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ